อันตรายมากครับผมขึ้นพ้นแล้ว เรามาดูรถอีกคันที่ว่าเป็นไรครับ มาช่วยเขาหน่อย ลงไปยัง ขาอยู่บนโนนครับอันตรายครับ มายัง ขึ้นมาแล้ว เออ อันตรายมากครับ ขึ้นเขา รถเก๋งครับ นี่แหละอันตรายครับ ขึ้นโนนมาอย่างนี้ครับดู เป็นอะไรครับเมื่อกี้ ขึ้นไม่ไหว มันชันมากครับตรงเนี้ย พอดีผมพ้นตรงนี้ไปผมจะวิ่งลงมาดู
อ๋อ แล้วมันจะ ขึ้นได้ไหม
ขึ้นไม่ไหวครับอื้อตรงนี้อันตรายมากอะ อื้อขนาดดูรถตู้ครับ เอา
ขาลงมันจะได้ไหมคะ
ได้ได้ครับพี่ระวัง หมดละ ฮะ โอ้ระวังเด้อ มันเป็นโนนสันครับ อือ ได้ไหมนี่ ไปแล้ว ขึ้นได้สบายครับ โอ้ รถเก๋งขึ้นไม่ไหว ไม่รู้เห็นเปล่านะเมื่อกี้น่ะ โนนมันชันมากครับตรงนี้ ผมบอกเลย เจ๊อยู่บนรถครับวันนี้ก็จะขึ้นมาไหว้พระข้างบนครับ ดูมีแต่ภูเขาครับ เกียร์ออโต้มันก็มันจะมีเกียร์ทดของมันครับ ข้างจะลำบากหน่อย เออ อือเบาๆเด้อ ค่อนข้าง อันตรายครับ ฮะ ฮะ แต่เราจะลงนี่ขึ้นมาได้เรียบร้อยแล้ว เราอุตส่าห์จะเดินลงไปดู
ได้ไหม
ได้ นี่เลย เจอนี่
ทำไมอ่ะ
ขึ้นไม่ไหว
แล้วทำยังไงอ่ะ
มันต้องใช้เกียร์พิเศษเนี่ยเกียร์ออโต้อะ
แล้วเองไปขี่เขา
เฮ้ยเอ๊ะกำลังจะวิ่งลงไปเลยเขาขี่ขึ้นมาพอดีแล้วเขาให้พี่ผู้ชายขี่ขึ้นมาเขาเป็นผู้หญิงได้ขี่อ่ะ เป็นผู้หญิงขี่ขึ้นมาครับ
รถตู้คันนั้นช่วยไง แล้วเองได้ช่วยเขาไหมล่ะ
วิ่งถึงปุ๊บเขาขี่รถขึ้นมาพอดีเลย
อ๋อ
มันอยู่เป็นอยู่กลางโนนครับค่อนข้างจะอันตรายบอกเลย นี่แหละเกียร์ออโต้ครับเวลาขึ้นโนนก็ จะนี้แหละ เวลาขึ้นโนนชันๆครับมันจะมีเกียร์พิเศษของมันครับ นู่นนะเห็นไหมพระ เห็นยัง
อืม อืม
เนี่ยเขาขึ้นเกียร์สองมาแล้วมาสับหนึ่งไงเขามาใส่แบบหนึ่งเลี้ยงขึ้นมาเรื่อยๆ
เค้ก โอ้ตอนกลับเราขึ้นสุดๆเลยนะเนี่ย ไหนว่าสี่
โอ้ รถบรรทุกหนักเนาะ
อะไรอะ
รถที่ขายอยู่เมื่อกี้นี่
รถอะไร
รถฟอร์ดเมื่อกี้
เอ๊ะไหนเอ็งว่าสี่กิโล
นี่ก็สี่กิโลเลยนี่ นี่เนี่ยเห็นอะไรเห็นเห็นภาพยัง
เห็นแล้วสี่กิโลทำไมมันไกลแท้
เอามันขึ้นโนนเนาะ
โอ้ยตอนกลับตรงนี้เราขึ้นหนักเลยนะเนี่ย
เขามีเขาจะขึ้นมาไหว้พระกันครับ เนี่ยรถเก๋งก็ค่อนข้างจะลำบากนะพี่น้องเพราะขึ้นลงเขาครับ
มีใครฮะเฮ้ย นี่มาเค้กไม่ต้องอันนี้แล้วอ่านแล้ว ตั้งใจ
ไปอันนี้เขาเรียกวัดอะไรนะ
ไม่รู้อ่ะ
ที่เองบอกเขาไปกี้น่ะ
เขาพูดไม่ถูก
ผากิ่งอะไรอะไรแก้วแก้วอะ ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวก็ขึ้นมาถึงแล้วหนึ่ง อยู่บนภูเขาครับ
เก่งจนขาจะเป็นตะคริว
ฮะ
เก่งจนขาจะเป็นตะคริว
เก่งจนขาจะเป็นตะคริวครับนักท่องเที่ยวมาเยอะครับบนนี้ ที่เขาค้อนะครับผม ของขายก็มีเยอะครับด้านบน
ดูเกิบแต่ละคน
อืมมาแบบทำบ้านๆน้องดูเลย
รองเท้ามาเที่ยว
<laughs> รองเท้าแตะ มาเที่ยวแต่ใส่รองเท้าแตะ นี่ครับเห็นไหม นู่นน่ะ เรามาถึงครับ จุดหมายปลายทาง
มีที่กินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวอะไรด้วย
อืม ของกินก็เยอะ
ไปไปนู่นก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาหาอะไรกินไหม
ฮะ
กินข้าวก่อนหรือว่าไปนู่นก่อน
ไปนู่นก็ได้ ดูครับ สวยไหม ยังแล้วก็จะขึ้นมาถึงท่านครับ
ทำไมไม่ใส่ของอ่ะ
เอาไว้ทำคลิปหน้า สวยมากเลย นี่ครับ อืม อืม แล้วก็ขึ้นมาไหว้พระ
เจ๊ใส่กางเกงขาสั้นด้วยอะ
อืม
ร้อนไหมอ่ะ
เป็นไร จะเป็นไร คนอื่นก็ใส่ขาสั้นเยอะแยะ เรามาเที่ยว
เจ๊ถ่ายรูปให้หน่อยดิ
โอเคครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ